นี่ก็เป็นปูสดๆมาจากทะเลนะครับ ที่เพิ่งเอาเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับ ยังดิ้นอยู่เลยนะครับ หลังจากที่ได้ปูมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องต้มปูให้สุกนะครับ นี่ก็คือปูที่ต้มสุกแล้วนะครับ หลังจากที่ต้มปูนะครับ นี่ก็คือกระทะที่ใช้ในการต้มปู จากการต้มปูเสร็จก็มาสู่กระบวนการในการแกะเอาเนื้อปูนะครับ ซึ่งบางแพหรือโรงงานใหญ่ๆเขาก็จะมีคนทำเยอะนะครับ อันนี้ที่บ้านน้องจ๋าก็จะใช้นี่นี่ลูกชายด้วยนะครับ ช่วยกันแล้วก็มีสมาชิกมาแกะช่วยนะครับ การแกะนะครับเริ่มดังนี้นะครับ ขั้นตอนการแกะปูนะครับ เริ่มจากการคัดเลือกปูมาแต่ละตัวที่ต้มแล้วเนี่ยก็แกะเอาขามันออกนะครับ กระดองออก ซึ่งส่วนกระดองที่แกะเนี่ยก็ยังมีเนื้อมีไขไขปูน้ำมันปู ติดอยู่กระดองมีอะไรบ้างน้องจ๋าที่ส่วนกระดองมันอะ
ค่ะก็จะมีมีมันมันปู
ฮะ
แล้วก็มีส่วนไข่
ครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะมีไข่ติดไปด้วย
ก็จะมีส่วนไข่ติดด้วย
ครับซึ่งเขาก็จะเอาไปเลี้ยงเป็ดอยู่นะครับ ในกลุ่มคนที่เลี้ยงเป็ด แล้วก็เราก็แกะขาออก ดังนั้นเนื้อที่ได้นะครับ ก็คือหลังจากเอากระดองออกแล้วก็ยังมีขาติดอยู่ แล้วก็ค่อยๆไปแกะเอาขาเนื้อจากขาอีก
ค่ะเดี๋ยว
แต่ส่วนใหญ่เป็นกล้าม
นั่นแหละแกะอยู่ฝ่ายโน้นนะคะอืม
อ๋อ
ต้องต้องไปดูไปถ่ายโน้นว่าเขาแกะยังไง
อ๋อ ทางฝ่ายนี้จะแกะเป็นตัวไว้ให้
ใช่เป็นล้างแล้วก็ไปให้ฝ่ายแกะ
ครับ
แกะเนื้ออีกทีหนึ่งค่ะ
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับ นี่ก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายร้อยกิโลนะครับ ขนาดว่าส่วนเปลือกที่ได้เป็นผลพลอยได้นั้นก็เป็นเป็นร้อยกิโลอะครับ ดังนั้นแสดงว่าตัวปูหรือเนื้อปูนี่ก็ต้องได้เยอะโดยรวมๆ
ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า
ชุมชนนะครับ อันนี้ก็คือส่วนปูที่ปอกเอากระดองออกแล้วก็มาเหลือขั้นตอนการปอกเอาเฉพาะเนื้อ แกะเอาเฉพาะเนื้อนะครับ นี่ก็ได้เนื้อปูนะครับ ทำเร็วมากเลย จะต้องอาศัยประสบการณ์ความชำนาญนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวปูที่แกะออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังแกะเอาเนื้อนะครับ ค่อยๆแกะจากส่วนขาทุกชิ้นส่วน ถ่ายรูป ส่วนไหนที่แกะยากที่สุดอะครับ ไอ้ส่วนขาเล็กๆมันใช่ไหมที่แกะยากอะ
ค่ะ
อืม ในเนื้อปูมาซื้อไอ้กากปูไปเอ่อทำอาหารสัตว์ แล้วก็ไปทำปุ๋ยด้วยก็เลยต้องพูดถึงกระบวนการว่าก่อนที่เราจะได้กากปูไปเนี่ย เราทำยังไงบ้าง ก็ตั้งแต่การปอกเอาเนื้อปูไปขายพวกนี้ครับ
ด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ.
คนทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายทุกคน ทำมาหลายปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ นั่นก็ต้องมีความชำนาญถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ <laughs> อันนี้ทาง กลุ่มเนี่ย เวลาจ่ายค่าแรงนี่จ่ายเป็นตามน้ำหนักที่เราแกะได้ใช่ไหม
ตามน้ำหนักค่ะ
อ๋อ กิโลหนึ่งค่าแกะกี่บาทครับ
แล้วแต่ขนาดค่ะ
อ๋อแล้วแต่ขนาด อ๋อขนาดขนาดนี่คือขนาดปูเหรอหรือขนาดนี้
ขนาดปูค่ะ
อ๋อ ถ้า
ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส
ที่ต้มมาแล้ว ก็มี
รวมพลังพัฒนางานวิจัย
ก็มีบางคนก็ต้มมาให้เลย อ๋อ ถ้าถ้าต้มมาให้นี่ราคาก็จะแพงกว่าปูดิบเท่าไหร่อ่ะ
เพื่อเมืองไทยใน ด้านเกษตรกรร
ใช่
ต่างกันไหม
ม
มันก็บวกเปอร์เซ็นต์ให้เข้าไป
อ๋อฮะ
เรานั้นมีความสง่า
นี่อันนี้คือปูดิบอันนี้คือปูต้ม
ฟื้นฟู แหล่งทรัพย์สิน ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต รวมทำกินแก้ปัญหาเกษตรกร
กล้ามกระดองกระดอง
เราเน้นการผลิต
แล้วมันมันมันดูเป็นยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ถูกปะ
เพื่อชีวิตด้วยการเกษตร
อืม เพราะเขาแกะขาย
จึงเป็น
ซึ่งชาวบ้านเขามีประสบการณ์อยู่แล้วเขาเขาแกะออกมาได้
เหตุให้ผิดหวัง
เขาไม่ต้องไม่ต้องแกะให้แตกนึกออกปะ
หวัง ที่ดีด้วยพลัง
เขาแกะหัวท้ายแล้วเขาโหอ่านึกออกปะ
เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ
เห็นไหมไซส์เล็กเนี่ย
อ่ะครับ
เรามาเรียนรู้การพัฒนา
หลังจากที่เอาเปลือกปูอบเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนำเปลือกปูที่ผ่านการอบแห้งนะครับ
ไปด้วยกัน ด้วยจิตใจฝันเสริมสร้างความดีณที่มอ
มาสู่การบดนะครับละเอียดนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเปลือกปู ที่ผ่านการบดเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถนำไปใช้ในการผสมอาหารสัตว์ ทดแทนปลาป่น แล้วก็เป็นส่วนแคลเซียมได้ นอกจากนั้นก็สามารถที่จะ นำไปใช้ทำปุ๋ยอินทรีย์เป็นส่วนประกอบน้ำหมักชีวภาพเหล่านี้ได้หลายส่วนนะครับ ซึ่งในวิธีการทำกระบวนการก็เดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะครับ
ด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ ศูนย์เก ษตรของเราแกล้วกล้า แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส รวมพลังพัฒนางานวิจัย เพื่อเมืองไทยในด้านเกษตรกรรม เกษตรเรานั้นมีความสง่า เพิ่มมูลค่าฟื้นฟูแหล่งทรัพย์สิน ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต รวมทำกินแก้ปัญหาเกษตรกร เราเน้นการผลิตเพื่อชีวิตด้วยการเกษตร จึงเป็นเหตุให้จิตหวัง หวังที่ดีด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส รวมพลังพัฒนางานวิจัย เพื่อเมืองไทยในด้านเกษตรกรรม เกษตรเรานั้นมีความสง่า เพิ่มมูลค่าฟื้นฟูแหล่งทรัพย์สิน ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต รวมทำกินแก้ปัญหาเกษตรกร เราเน้นการผลิตเพื่อชีวิตด้วยการเกษตร จึงเป็นเหตุให้จิตหวัง หวังที่ดีด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ เรามาเรียนรู้การพัฒนาไปด้วยกัน ด้วยจิตใจฝันเสริมสร้างความดีณที่มอ